ที่จังหวัดนครพนมนะคะ เพิ่นได้มีการจัดประชุมทุกภาคส่วนนะคะ หารือข้อราชการ เป็นการติดตามผลการดำเนินงานนะคะ ในรอบเดือนที่ผ่านมา บูรณาการขับเคลื่อนนโยบายรัฐ ในการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะ ที่หอประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงค่ะ เขตพื้นที่มรุกขนคร มหาวิทยาลัยนครพนม ตำบลนาราดควาย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม นายปราชญาอุ่นเพชรวรากรค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานและนายอำเภอทุกอำเภอ ซึ่งการประชุมเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อหารือข้อราชการติดตามผลการดำเนินงานในรอบเดือนที่ผ่านมา รวมถึงแจ้งนโยบายเร่งด่วนสำคัญของทางรัฐบาล การเตรียมการดำเนินงานตามโครงการและก็กิจกรรมต่างๆของจังหวัด ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน ในการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับได้ประกอบพิธีมอบโล่รางวัลนะครับพร้อมใบประกาศเกียรติคุณให้กับเครือข่ายที่ซอยประชาสัมพันธ์และปฏิบัติงานในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับพร้อมกับมีการมอบเงินรางวัลประกาศเกียรติบัตรนะครับและก็โล่รางวัลแก่เกษตรกรสถาบันเกษตรกรผู้ชนะการประกวดข้าวหอมมะลิจังหวัดนครพนมประจำปีการเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในจังหวัดครับได้ซอยการพัฒนาข้าวหอมมะลิให้มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศและก็มีการมอบเกียรติบัตรรางวัลชมเชยพระราชทานโครงการส่งเสริมการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเองครับ